ก็สวัสดีนะนักตกปลานะครับ วันนี้นะครับวันเสาร์นะครับผมก็ มีของมาให้นาๆนะครับผม กันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นรอกไดว่า BG นะครับก็มีตั้งแต่ BG 10นะครับ13 15นะครับทั้งไทยทั้ง J นะครับ แล้วก็ 20 30 60นะครับชุดนี้มา10ตัวนะครับ10ตัวนะครับมี BG 10ไทยนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็15ไทยนะครับ1ตัวนะครับ15 Japan ขอบร่อง1ตัว13 Japan ขอบร่อง1ตัวนะครับผม20 จะเป็น Japan 1ตัวนะครับผมแล้วก็20เป็น Japan 1ตัวนะครับแล้วก็เป็น30นะครับผม30นะครับไทย นะครับ ไทยทั้ง3ตัวเลย นะฮะแล้วก็มีเป็นครบรอบ30ปี BG 20ครบรอบ30ปี1ตัวนะครับสีทองนะครับแล้วก็60 Japan ขอบร่อง1ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงราคานะครับแล้วก็ลงประมูลนะครับก็ส่วนนานาท่านใดนะครับสนใจนะครับตัวไหนนะครับทัก inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม นี่นะครับก็เดี๋ยว ก็เช่นเคยนะครับก็ติดต่อได้นะครับทาง Facebook ชาติเหมสุวรรณนะครับติดตามกันไว้ได้นะครับก็ ไม่ได้ลง YouTube หลาย วันแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะเอาไปลง YouTube นะครับก็นานาท่านใดนะครับที่เห็นนะครับก็ นะฮะรอกไดว่า BG นะครับ เป็นสาวกไดว่า BG นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ Facebook ชาติเหมสุวรรณนะครับผม นี่นะครับรอก BG ต่างๆนะครับพอยังมีขายให้อยู่นะครับก็ถ้าหาอยู่นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ